พ่อเอาอาหารอีกได้ไหมมันจะหมดแล้วอ่ะ
ได้เดี๋ยวค่อยล่อไป เอาคันเบ็ดมาทางนี้เออนั่นแหละเอา
มันคือไหนอ่ะ
นั่นไง ยัง ลงไปไปแล้ว
ยัง
ยังเหรอ ยังไม่ ไปแล้ว
หายไปเลยอ่ะ พ่อมันจะหล่นไปหรือเปล่า
ไม่หล่นหรอก อ่ะ ไป อย่าลงไปนู่นนะตรงที่มัน ตอดเหยื่ออยู่ ไปแล้ว เฮ้ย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  เออ หย่อนไปอีกลึกไปอีกลงลึกไปอีก หย่อนลงลึกไป ไปแล้ว ไปแล้ว
เลยทอดอยู่
ได้แล้ว
เฮ้ยได้ไหววะ
ไม่ไหวเลยคุณพ่อ
<laughs> ปลดให้ไวเถอะ ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มาแล้ว
ตัวที่6เหรอ
ไม่รู้ตัวที่เท่าไหร่ ไปแล้วเออมาแล้ว ไปแล้ว ยกขึ้นมา
โอ้หนัก
ไปแล้ว มา
เล็กอะ เล็กก็ไม่เป็นไรถึงว่าได้ เออตัวนี้
เอาดิ ไปแล้วไปแล้วมา
หนีไม่ทันหรอก พ่อดูปลาด้วยตรงไหน
ข้างหน้าหนู ไปแล้ว เอ้ยหนักอยู่หนักอยู่นี่หนักอยู่
ตัวใหญ่นะ พ่อตัวใหญ่ทุกตัวเหรอ
ไปแล้ว เอ้ยปลาซิวอ่ะมานี่
ปลาซิวเหรอ
ปลาซิว เฮ้ย มาเอาขึ้นมา
ไม่เห็นได้
เอามา เฮ้ยเอ้ย ติด
มหนึ่ง
ไปแล้วเออมา
มหนึ่งพ่อสิมหนึ่งก็อยู่เหมือนมหนึ่ง
เออมา
ได้ตายแล้วเว้ย โคตรตึงอ่ะ
วิ่งไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ย พี่ได้กี่ตัวแล้วอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ หลายตัวอยู่
เดี๋ยวเราผมเอาเบ็ดผมมาก่อนเรือตกด้วย
ไปเอามาเลยมาตกแข่งกันเลยเนี่ย ไปเอามาเลย อ่ะ
แป๊บนึงผมไม่มีเหยื่อ
ไป นี่เหยื่อมีไปเอามาเลยเบ็ดอะ ตกแข่งครับ กันไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปแล้ว เอ้ย ได้หรือยัง เอ้ยเอาไหม ไปแล้ว เออ
ออกกำลังกาย
เออมา
นี่ของแท้
บี ไม่เล่นนี่เลยสับแล้วมาทำไม
ไอ้แม็กโก้กูว่านะ มึงไปวางไว้
อะไรเอาเหยื่ออะไร
แล้วก็เอาน้ำมาเลี้ยง
อันนี้ป่ะ
กู
อ่ะ
ไม่ ใครก่อน
พ่อเขาทำอะไร เอาน้ำมาค่ะ
มาพอใส่เหยื่อ
ไม่โดน พลอยไม่เหงา
อู้แต่เหยื่อใหญ่ยังอ่ะ
ไม่
แก
อ่ะ บัด ลองตกน้ำ
ลอยเป็น
ว่ายน้ำกันเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นที่อะไรกูไม่ได้เลย
ไม่เป็นเลยจมเลย
อ้าว
ว่ายน้ำเป็น
ยัง
บี กูเสนอหน้าลงไปตัวเองด้วยน้ำไม่เป็น
ย้อนลงมา ไปแล้ว
สำหรับผมว่ายเป็นค่ะ น้ำเย็นป่ะพอยอม กูเชียร์น้องอยู่
ไป
โคตรเป็น โอ้ยได้อีกแล้ว ลาบาน
พี่ขอดีโอ้โหตกได้โคตรเยอะ
ไป
โอ้เฮียเดินมาเลยไม่ขอไอ้นั่นดิไอ้นั่นน่ะเหลืองน่ะที่เขาให้น้องไม่ใช่
เออนั่นละ ไปแล้ว
พ่อ เฮียเอ้ย นี่ไงป้า
เฮ้ย
ปลาถุงเท้าหายไปแล้ว
พอโยนพอดีเลยได้พอดีเลย
ถุงเท้าหายไปแล้ว ตัวฟ้าทั้งตัวเลยรองเท้า
ไปแล้วลูก
แต่เจ้า
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
แต่ เจ้า
ของหนูเหรอเออปลาทั้งตัว
แต่เจ้า ไปถ้าเอาจริงเอาจังมันต้องตี ไปถ้าเอาจริงถ้าเอาจริงเอาจัง ตกอ่ะ เจ้าฟ้ามันยังสูงอยู่
หย่อนไป
แต่ ใช่เนี่ย ฮะไปอยู่นี่
มา
แล้วแต่ตัวเล็กอะไม่เห็นในกูเลย โอ้ยดูมันไปเอาไม้
ปัญหาเล็กใหญ่นับหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวตรงนี้ดิ โยนกูละกัน เรียกปลาเต็มเลย โอ้ยเหี้ยมือกูมีแต่อะไรเนี่ย
ยัง
เก็บแมงนี่ ดูปล่อยเบ็ดถ้าปลาแม่งรักเบ็ด กูตกใจ
เดี๋ยวพอโยนนะ
เนี่ยรองเท้าอยู่นี่
อ้าวลอยไปนู่นแล้ว และ แม็ก รองเท้าลอยไปนู่นแล้ว ฮะรองเท้าลอยไปนู่นแล้ว พี่คะขอขนมปังสักแผ่นหน่อยได้ปะครับ ปังจะไปตกหลังบ้าน
หืม ตกที่ไหนนะ
หลังบ้านนี่ ปลาตะเพียนเต็มเลย
จะเอาจริงแล้วเหรอ
เอาจริงละ
ไปตกมาให้พี่ดูตวงนะ
โอเค
รออยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมมา
เดี๋ยวรออยู่เนี่ยแหละ
ตัวใหญ่ด้วย
นั่นแหละ
ตัวเล็กจะตาย
คนนี้ ก็สือบ้าน
ดูเลยชอบเสียงเล็กชาวบ้าน ส่วนมาอีคนนี้ชอบเสียงเล็กชาวบ้าน
แล้วปวดน้อง
แม่
มึงเคยเห็นคลิปนี้ปะ
ปุ๊บ ไป
เรือนจำที่น้องพอ
ปลาซิว
เรือนจำที่น้องพอ
ปลาซิวอะ
ซิวสองตัว
ซิวปลาซิว อย่างข้างหน้าเนี่ยนั่นแหละ ไปแล้ว มา
มันไม่ตกปลาตรงนี้เหรอ
เขาพูดมาเลย
พูดไม่มีขึ้นเลยนี่หว่า
น้าสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
นายบ้านสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับตาก่อน
ครับลูกชายเหรอ
ครับผู้ชายคนโต
อ๋อ ได้คู่
กรอบมาก
มาแล้วอุ้ย
โอ้โหเล่นได้ไปแล้ววะ
<laughs>
วะ
อีกแล้ว
มาแล้ว
ให้ผมร้อยได้ไหมล่ะ
แล้วได้ตัวเล็กตัวหนึ่งก็ให้
นี่
ขับรถเบอร์8ไป
ไม่
ตัวมันเล็กจริง
เอาเลย
ตัวน้อยนี่ต้องขับเก่งนะ
เหยื่อไม่หมด
ขอ
โอ้โหแน่นอนว่ะเฮ้ย
10 20 30
เออแน่นอนว่ะเฮ้ย
50 60 70 80
เนี่ย ออก มือแกงสับนกแต่จริงๆแล้วมันปลาเนี่ยนะมีนก
อืม
โอ้ยไม่ได้ปลาซิวเลยเว้ยเอา
ต้องไปนับตรงร้านป้าเมานะ
ไปแล้ว
โอ้โหเก่งเว้ยเฮ้ยโอ้
ไม่นับแบบนี้เลยนะน้อยกลม10
เก่งเว้ยอ้าว
20 30
อุ้ย
เก่งเว้ยเฮ้ย
50 60 70 80 90 100ไปนับร้านป้าเมาค่ะ
นี่ล่ะ
ได้ปลาซิวอีกแล้ว
ตรงนี้ด้วยกัน
นี่
เก่งเว้ย
ทำไมจะมาได้ตรงนี้เหรอ
พ่อเยอะหรือยัง
เยอะแล้ว
กลับเถอะเนาะ
เดี๋ยวก็กลับแล้วครับแป๊บหนึ่ง
อันนี้ตัวสุดท้ายนะ
เบื่อแล้วเหรอฮะเบื่อแล้วเหรอรถบัส
เดี๋ยวยุงเยอะ
รถบัสเบื่อแล้วเหรอ รู้นะปลากินเออแน่นอนเลย มึงก็ดื้อทั้งสามตัวมึงดื้อ ไม่กินอะไร นี่แหละ
พ่ออย่าดื้อนะ
ไม่ดื้อ
เอา ปลาให้
มาดิบีบี
กลับไปทำปลาดีกว่าเรา โอเคปะ
เอาไปให้ยายทำอ่ะ
พ่อนี่แหละทำ
เอาแล้วของยายอ่ะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวแบ่งไปหรอก เดี๋ยวพ่อไปให้ เยอะแยะปลา
ใครตกอ่ะ หนูตกแล้วว่าพ่อ
ครับ พ่อตกได้ร่วม50ตัวได้มั้ง วันเนี้ยอยู่ที่บ้านอ่ะ อยู่ที่บ้านอ่ะ
หรอ
ใช่
ร่วมกันได้ รวมกันได้
70-80 ตัวได้มั้ง